ช่วงนี้มาให้กำลังใจหนุ่มๆทั้ง4กันดีกว่าครับว่าภารกิจคืออะไรและใครจะเป็นผู้ชนะในสัปดาห์นี้ไปรอชมกันเลยครับ
เป็นไงครับ สนุกไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก
เหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยทุกคนเดียวกันครับโอ้โหไม่น่าเชื่อรายการเราเนี่ย ลงทุนถึงขนาดเอาเครื่องบินเนี่ยมาบอกภารกิจ
โอ้ยอะไรอ่ะ
ดูภารกิจของเราสิครับตีตกน้ำ
ตีตกน้ำ
ภารกิจตีตกน้ำกติกาพิธีกรทั้ง4คนต้องแบ่งทีมแข่งขันด้วยการทรงตัวบนเครื่องเล่นอยู่ทีมละด้านแล้วออกมาแข่งทีละคนพร้อมส่งเสียงตีระหว่างแข่งขันตลอดทีมใดผลักฝ่ายตรงข้ามตกน้ำไปได้หมดก่อนจะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ทันทีครับ
อ๋อ ทุกคนพร้อมที่จะลุยกับภารกิจของเราหรือยังครับพร้อมถ้าพร้อมแล้ว
ทีมแรกมีตนแต่ยูริและอลันครับ ทีมที่2เป็นแบงค์และพาร์ทครับ เอาละครับคู่แรกเริ่มได้ แค่เริ่มต้นก็แข่งกันอย่างดุเดือดแล้วครับทั้งดันทั้งดึงทั้งกดหัวแรงเหลือเฟือแต่เสียงเริ่มสั่นแล้วครับ ตนลองกดอีกรอบไม่ได้ครับถอยกลับมาตั้งหลักก่อน พาร์ทกับตนลองอีกครั้งครับ ตนโจมตีก่อนหวังผลชนะเลยนะเนี่ย เอาพาดพลาดท่าล่วงตกน้ำซะงั้นถือว่าได้พักเหนื่อยแล้วกันนะพาด ทีมนี้ก็ดีใจเวอร์มากครับยังไม่ได้ชนะภารกิจซะหน่อย คู่ที่2แบงค์กับอลันครับแค่เริ่มมาก็ไฟกันดูเดือดมากทั้งดึงทั้งดันทั้งข่วนไม่มีใครยอมใครเลยครับ ตนมาผสมโรงช่วยอีกคนแล้ว คราวนี้เป็นแบงค์กับตนบ้างครับมีหยุดดูเชิงกันเล็กน้อย ตนสู้สุดตัวมากครับแล้วร่วงตุ่มไปพร้อมๆกันครับ สุดท้ายทีมที่ผลักฝ่ายตรงข้ามตกน้ำป๋อมแปมไปได้ทั้งหมดคืออลันยูริและตนแต่ครับ ลากันไปด้วยภาพสนุกๆมันๆของเครื่องเล่นทางน้ำในเดอะสวนไทรโยครีสอร์ทกาญจนบุรีครับ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปทำอะไรที่ไหนในกาญจนบุรีอีกห้ามพลาดนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ